ไม้กระดาน จะเขียนกระดานยาวๆเลยนะให้ถึงฮอนกฮูกเลยนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเยอะๆเลยนะ นักเรียนมาสายเดี๋ยวก่อน เขียนตัวอะไรไม่เป็นก็ไม่ต้องแก้ ทำไปเลยไม่ต้องลบด้วย เขียนไม่เป็นก็ช่าง เนี่ย เราจะเอาไม้เรียวอันเล็กของครูเนี่ย จะเอาไม้ใหญ่หรือจะเอาไม้เล็ก
ไม้เล็กค่ะ
ไม้เล็กก็ได้ อ่ะไม้เล็ก
ครูจะตีหนูเรื่องอะไรคะเนี่ย
ก็เธอมาสายยังไม่รู้อีกเหรอ
ทำไมคุณครูโหดจังคะ สมัยนี้เขาไม่ให้ตีแล้วนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ
ถูกกฎหมาย
เขาไม่ให้คุณครูตีเด็กแล้วค่ะ สมัยเนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปลงโซเชียลเลยนะ
อ่ะจะเอาไม้เล็กหรือจะเอาไม้ใหญ่เขียนกระดานเนี่ย
เขียนกระดานได้ด้วยเหรอคะ
ใช่มันคือปากกาดินสอ มันไม่ใช่ไม้ตีนักเรียน
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอคะ เปลี่ยนจากไม้ตีนักเรียนทำไมถึงเปลี่ยนนะคะ
ใช่
กลัว
ก็มันไม่มีปากกาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้คุณครูยังบอกอยู่เลยว่าจะตีหนูที่หนูมาโรงเรียนสายแล้วทำไมเปลี่ยนจาก ไม้กลายเป็นปากกาเฉยเลย
ครูแกล้งพูด
กลัวโดนจับใช่ไหม
ไม่ใช่
รู้นะ พอบอกว่าจะลงโซเชียลทีเดียวครูเลยเปลี่ยนเลยใช่ปะ
ไม่ใช่จะเนี่ยจะเอาไม้กลางหรือจะเอาไม้เล็กนี้
เอาไม้เล็กนี้ค่ะ เอาเล็กพอ
โอเคเล็กๆใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่เอาเล็กอันนั้นนะคะที่นิ้วชี้อะค่ะ
ไม่ได้จ้ะมันเขียนกระดานไม่ได้มันต้องเขียนอันนี้ จะเอาไม้ไหนเนี่ยระหว่างอันนี้กับอันนี้
อันนี้ค่ะ
เขียน
ในกระดานนะคะครู
นี่จ้ะ
ให้หนูเขียนอะไรอะคะ
เขียนกอไก่ถึงฮอนคูกไง
คุณครูเขียนให้หนูดูหน่อยค่ะ
ได้
อืม โอเคพอค่ะ
ถึงขอขวด
มองไม่ค่อย ถึงขอขวดแล้ว <laughs> ฮอนกฮูกไว้มาต่อพรุ่งนี้นะคะ
ไม่ได้ ต้องเขียนทีเดียวให้เสร็จ อ่ะเขียนเลยเขียนถึงฮอนคูกด้วย ถ้าเธอไม่เขียนถึงฮอนกฮูกเธอโดนตีมือแน่
ตีไม่ได้ค่ะสมัยนี้ห้ามตีเด็ก
เขียนไปเลย
ครู
ครูจะไปเดี๋ยวครูจะไปนั่งรอที่ ห้องประชุม
<laughs> ไอ้อ้วน รู้จักด้วยเหรอ
ทำไปเลย
นั่นห้องประชุมนั่นห้องประชุมคุณครูเหรอคะน่ะ
ใช่
นั่นมันใต้ต้นไม้นะคุณครู
ไม่ใช่นี่ห้องประชุมครูตรงนั้นห้องครูต้อมห้องประชุมครูต้อม
ครูต้อมคือใครอะ ครูต้อมคือใครคะเนี่ย
ก็คือเพื่อนเธอไง น้องต้อมอ่ะ
น้องต้อมไหนไม่เห็นรู้จักเลย
ถ้าเธอไม่รู้จักต้อม เธอ ต้องไปเขียนกระดาน1 ล้านวิชา
<laughs> ครูน่ากลัวแค่นี้ดีกว่า